เพื่อนๆทำความเคารพค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูธีรดาและเพื่อนเพื่อนทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้คุณครูอยากรู้ว่า เอ๊ะ ชีวิตนักเรียนช่วงที่เราไม่ได้มาโรงเรียนเนาะ ช่วงที่เราเรียนที่บ้านน่ะ เป็นยังไงบ้าง ถ้าสมมติว่า ชีวิตเราเปรียบกับสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งในห้องเรียนนะคะ เราจะเปรียบกับอะไร เพราะเหตุใดนะคะ คุณครูจะให้พี่ๆไปหยิบสิ่งของในห้องเรียนมาคนละ1ชิ้นที่ตรงกับชีวิตเราตอนนี้ค่ะ เชิญค่ะ โอเค ได้ของมาครบทุกคนแล้วนะคะ ทีนี้ให้พี่ๆเล่าว่า ชีวิตเรากับของที่หยิบมา มีความสัมพันธ์กันยังไงคะ ใครจะเล่าก่อนให้ยกมือนะคะ เชิญพี่ไดกินค่ะ
ผมฉลาดและทำงานหนักเหมือนหนังสือครับ
อ๋อ ชีวิตช่วงเนี้ย เรียนหนักเหมือนหนังสือเล่มหนึ่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอบคุณค่ะ ใครจะพูดต่อคะ
คือชีวิตหนูเปรียบเหมือนกับดินสอค่ะ เพราะว่าต้องใช้ชีวิตและต้องเดินนะคะ เดินเหมือนดินสอค่ะ เหมือนกำลังเขียนอยู่นะ
อ๋อ ชีวิตต้องเดินต่อเหมือนเรากำลังเขียนดินสอเขียนหนังสือไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่กัจจังเชิญ
น้ำมันลำบากเพราะว่าเหมือนเราเดินไปเดินมา เพราะว่าเวลาเรากินน้ำเราต้องเทน้ำแล้วก็กิน
เหมือนแก้วน้ำ เพราะว่าเวลาดื่มน้ำเราจะเทน้ำใช่ไหมคะ ช่วงนี้ชีวิตก็ลำบาก แต่ว่าเราก็ต้องเติมความรู้เรื่อยๆ ถูกไหมคะ ขอบคุณพี่กัจจังค่ะ พี่ต้นหอมหยิบอะไรมาคะ
หนังสือ
หนังสือเพราะว่า
ไม่ให้ทำแต่งานแล้วก็อ่านหนังสือ
แม่ให้ทำแต่งานแล้วก็อ่านหนังสือ ชีวิตช่วงนี้ก็เลยเหมือนหนังสือ ตลอดเวลาหลับตาก็มีแต่หนังสือใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ คนสุดท้าย
หนูเลือกหนังสือเพราะว่าทุกวันหนูทำการบ้าน
เพราะว่าทำการบ้านทุกวันเลย ก็เลยเลือกหนังสือ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่เอาหนังสือหรือของที่หยิบมาไว้ด้านข้างตัวเองก่อนนะคะ ไม่ต้องไปเก็บค่ะไว้ด้านข้าง ทีนี้คุณครูอยากชวนคุยต่อ ตอนที่ก่อนที่เราจะหยุดโรงเรียนเนาะ เราเรียนเรื่องอะไรเอ่ย
จำได้ เลือกกระป๋อง
เรื่องกระป๋อง ทีนี้กระป๋องน่ะ วิธีการทำอาหารกระป๋องเราเรียนหรือยัง
เรียนแล้ว
เรียนแล้ว ทีนี้พอเราหยุดโรงเรียนแล้วเรามาทำอาหารกระป๋องไม่ได้ คุณครูก็ให้โจทย์นักเรียนหนึ่งอย่างใช่ไหมคะ
ใช่
ที่ไปหาอะไรเอ่ย
ให้ไปหาผักผลไม้แล้วก็เอามาดองค่ะ
ผักผลไม้รอบๆบ้านเรา แล้วก็เอามาทำดองหรือแช่อิ่มทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถใส่ในอาหารกระป๋องได้ใช่ไหมคะ
ดองค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้คุณครูอยากรู้ว่าแต่ละคน ได้กลับไปทำไหมคะ
ได้
ได้ แต่ละคนทำอะไร เดี๋ยวคุณครูจะให้ พี่ๆบอกคุณครูทีละคนเลยนะคะ เรียนกับพี่ไดกินเชิญค่ะ
ผมทำต้นหอมดองครับ
ต้นหอมดอง พี่ต้นหอมค่ะ
มะม่วงดอง
มะม่วงดอง
มะแซวดองค่ะ
มะแซวดองพี่กระจังรู้ไหมมะแซวดองภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
มะกอกน้ำ
อ๋อมะกอกน้ำยอดเยี่ยมมากแต่เราเรียกมะแซวดองก็ได้เนาะพี่แพมค่ะ
หน่อไม้ดองค่ะ
หน่อไม้ดอง
มะม่วงหาวมะนาวโหดอง
มะม่วงหาวมะนาวโหแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย5คน5อย่าง ทีนี้อยากรู้ว่าหลักการในการเลือกของเหล่านั้นอะเราเลือกจากอะไร เราใช้หลักอะไรในการเลือกผักหรือผลไม้เหล่านั้นค่ะ ใครอยากพูดก่อนขอที่มือเชิญพี่แพมค่ะ
ช่วงนี้หาง่ายทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ มันเป็นฤดูของหน่อไม้ค่ะ
อ๋อ เลือกหน่อไม้เพราะเป็นฤดูของหน่อไม้ใช่ไหมคะ หาง่ายด้วย ได้ซื้อไหมคะ
ไม่ค่ะพ่อกับแม่พาไปขุด
พาไปขุดหนูก็ไปขุดด้วยใช่ไหมคะ ตอนขุดรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสนุกค่ะแต่ดินมันอาจแข็งๆนิดนึง
สนุก อ๋อ โอเค คุณครูก็ยังไม่เคยไปขุดหน่อไม้เลย เดี๋ยววันหลังครูต้องขอไปลองบ้านพี่แพมแล้วนะคะพี่ก็จังเชิญค่ะ พี่ก็จังเอาอะไรนะ
มะแซวดอง
มะแซวดองทำไมถึงเลือกมะแซวคะ
เพราะว่า ฤดูนี้มันหาง่าย
อ๋อ ฤดูนี้หาง่าย มีเยอะด้วยใช่ไหมคะ บ้านพี่กัจจังอยู่นู่นใช่ไหมทุ่งนา
ค่ะ หนูไป
ไปเอาที่ไหนคะ
เอาจากบ้านลุง
อ๋อ เอาของใกล้ตัวหาง่ายเนาะ ไม่ต้องซื้อ ขอบคุณค่ะ พี่ไดกินเชิญค่ะ
ผมหาง่ายแล้วก็ได้กินไปครับ แล้วก็ได้กินทั้งปีด้วย
อ๋อ เลือกต้นหอมใช่ไหม เพราะว่าได้กินทั้งปี มีทุกฤดูเลย ฤดูไหนก็มีต้นหอมใช่ไหมคะ แล้วก็หาง่าย เหลือใครคะ พี่ต้นหอมเชิญค่ะ
หนูเลือกมะม่วงดองเพราะมันหาง่ายแล้วก็ หนูชอบกินด้วย
อ๋อ เลือกเพราะว่าหาง่ายแล้วก็ตัวเองก็ชอบกิน ก็เลยเลือกมะม่วงดองนะคะ พี่ก้านตองเลือกอะไรนะ
เรื่องมะม่วงหาวมะนาวโห่ดอง
มะม่วงหาวมะนาวโหที่บ้านมีไหมคะ
ไม่
ไม่ แล้วไปหามาจากที่ไหน
บ้าน คุณ
อ๋อ ไปบ้านคุณครูรังสรรค์ใช่ไหมคะ ไปขอมาทำใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ทีนี้คุณครูอยากรู้ว่าพืชหรือผัก5อย่างเนี่ยมันทำเหมือนกันหรือต่างกันนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ๆเล่าให้คุณครูฟังนะคะ